หมียังถามอยู่เลยนะว่าเรามารถไหนวะ
เขาถามเพื่อความเชื่อ แน่ใจไปงั้นน่ะ ที่จริง
อ๋อ จริงๆก็รู้
ใช่ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
คนดูชอบบีเหรอ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยายหากตอนนี้ลองหลับ เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอ รับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่าเดิมฉันเพียง ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ หากตอนนี้ลองหลับตา
เฮ้ย
เห็นภาพเดิมอีกครั้ง
น้ำผึ้ง มาอีกแล้วไม่รู้มาใครน่ะ
ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอ รับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิมฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม
ไม่ใช่ตอส
นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอให้เราได้นึกถึงเวลานี้
เป็นไงแซม สุดป่ะ
อะ อะไรวะผมมือมา
แต่พวกนั้นไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ น่าไปตู้มั้ง
ไปหลอมหรือเปล่า
ไม่ลองเสร็จแล้วพี่
อ๋อ โอ้โห ส่งอีกคนนึงไปหาอีกคนนึง โคตรสุด
พอดิ
แซมนี่บีเขามีอะไรจะให้บีฟังไอแซมร้อง
ฮะ
ไหน
แรปดิเลขอะไร
อ๋อเมื่อวานที่จะให้ร้องใช่ไหม
698อ่า
เป็นไงเป็นไง
อ่าอ่า อืม
จะฟังอย่างตั้งใจ
โอเค
อ่า ฟิลาแบง ฟิลาแบงกิ้ง แบงกิ้งโนเบงซาว ตอนนี้ก็ไม่จริงแล้วมานะเว้ยเราคนที่บังกูทีว่ากูน่ะซึมเศร้าในขณะที่เพลิสกูไอเอากว่าจะทอปีมันน่ะไม่เบากว่าจะมาเป็นกูมีใครจะรู้เปล่าฟังไม่รู้จริงๆกูว่ามึงหูเบาถ้าเกิดมาเป็นกูไม่รู้มึงสู้เปล่ากูเคยลงมาก่อนจะเจวิเนเซกูเคเนาะไม่มีอ้าวใช่หรอ
ทำไมมันดีเลยอ่ะ เออ
ร้องสดไหมกูว่า
เอาดิ
ดีเลยเยอะเลยของงี้
เออ
ฟิลาแมงกิง ฟิลาแมงกิง ตัวเองปรีนอเบงสาวตอนนี้ก็ไม่จริงแล้วมันเอาไว้เราคนที่มันกูตีว่ากูน่ะซึมเศร้าในขณะที่เปลิสกูไอเอากว่าจะทอปีกันมันไม่เบา กว่าจะมาเป็นกูมีใครจะรู้เปล่า ฟังไม่รู้จริงๆกูว่ามึงหูเบาถ้าเกิดมาเป็นกูไม่รู้มึงสู้เปล่ากูเคยลงมาก่อนจะเจ็บวินเซกูเคเนาะไม่มีเวลาอะไรมันดิ้งดองที่นี่อยู่กูจริงจ้าให้ก็ลูกกูมีคออังกฤษว่าเวลีกูภาษาไทยว่ายอดเยี่ยมกระเทียมซาเวแล้วกูไม่มีอาว่าเพนก็ห่วยมึงฝ่อเลงกูให้จริงๆลายมึงฝ่อเลยไอ้ถึงที่ว่าได้ฟาเวอร์เดไอเชียนอตีแมนไม่ตีกะลีแม้แต่ยังโดนกูซาเต็มตาเจมคนในYGก็รู้ว่ากูน่ะชัดเจนคนที่มันเข้ามาแน่นอนว่ากูต้องคัดเกณฑ์และแน่นอนกูเติมมึงที่ยังอยู่ในคราบของนักเรียนเมียมึงยังคงโดนกูซาเต็มซาเต็มคนใน YG ก็รู้ว่ากูน่ะชัดเจนคนที่มันเข้ามาแน่นอนว่ากูต้องคัดเกณฑ์แอนกูเคยลงมาแล้วไอ้เฮียแล้วกูก็ยืนได้ด้วยตัวเองกรีนโอเบงซาวตอนที่คนไม่จริงแล้วมันเอาไว้เราคนที่มันกูตีว่ากูนั้นซึมเศร้า
จัดเต็มไม่ใช่เหรอวะ
ในขณะที่เปลิสกูไอเอากว่าจะทอปปิ้งมันไม่เบากว่าจะมาเป็นกูมีใครจะรู้เปล่าฟังไม่รู้จริงๆกูว่ามึงหูเบาถ้าเกิดมาเป็นกูไม่รู้มึงสู้เปล่า ไม่รู้มึงสู้หรือเปล่าไม่รู้มึงใจหรือเปล่าผู้หญิงรอบตัวบางทีก็กูว่าเธอมีใจหรือเปล่าแต่แฟนมึงลีลาแพ้วพราวกูเห็นมันนานแล้วคนร้อยเอ็ดไม่รู้จักเฟี้ยวรู้จักแต่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเอ้ยตอนนี้ร้องไม่ได้แล้ว
เป็นไง เฟี้ยวไหม
โคตรแรงไอ้สัตว์กูมาแบบแจกแป๊บโพเดี๋ยวมึงจะโดนกูช้อนแกงไอ้สัตว์หน้าแต้มซาแต้มคนในวาย
เดี๋ยว
เฮ้ย
จริงก็รู้ว่ากูน่ะชัดเจนคนที่มาเข้ามาแน่นอนว่ากูต้องคาดเกณฑ์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
และแน่นอนกูเติมบางทียังอยู่ในคราบของนักเรียนนะเมียมึงยังคงโดนกูซาเต็มซาแต้มคนในวายจริงก็รู้ว่ากูน่ะชัดเจนคนที่มันเข้ามาแน่นอนว่ากูต้องคาดเกณฑ์แองกูเคยลงมาแล่เฮียแล้วกูก็ยืนได้ด้วยตัวเอง
ฮะ
สละ เบ้อ
เสียงทะลุไปถึงแก้วหูเลยโย่
นิดนึงครับนี่การจะเป็นแรปมันต้องแรปเฟี้ยว
โอเค
กูมาละเครื่องกูติดละ อยากฟังเพลงอะไรไหม
ร้องเพลงไหนได้บ้างอะขอฟังหน่อย
เอาคนไม่ดีไหมพี่ของวันมิวอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ จัดไป let's go
ยัง นาที วันมี
เรียกอะไร กูมาละ
จะก่อนว่าไงผม
208 โอ้ยขอบใจมากโอเคเพื่อน
เขาบอกว่ากูน่ะเป็นคนไม่ดี
ไอ้เหี้ยแม่งใจดีจัดเลย ตอนกูมีกูจะไม่ลืมพวกมึง
มึงนะมีสักทีมันก็ดีมันก็ดีแต่ว่าความเศร้ามันไม่หายสักทีพูดให้มีที่ตรงไว้ตรงนี้แต่ว่าความเศร้ามันไม่หายสักทีตอนนี้กูอยู่ข้างในสลัมอาร์ฟิวไรก็จำอาณาเขตน้ำกำไอโจไม่กีดไม่ทีไม่ทำอยากจะเล่นยาโกเอ็กบอยอยากจะลองดีโกเฮกบอยเอามาพูดจีแค่แต่มาเบกบอยอุทัยหยุดซ้ำมาหยุดเต้นบอยบอกคนจำไม่ได้ฟังคำกูพูดที่โซหอจีจ้างกูพูดความจริงให้มึงฟังดูและบอกเด็กๆให้มาฟังดูกูเคยด่าแม่ตียายดูดโอจีแม่กูตีตายฟักกูชิกูโดนรีชายไซซีโนรีวายกูโดนมึงซื้ออะไรแซงกูเปลี่ยนทรงผมมีเฮียอะไรแหวงกูมาถึงที่นี่ด้วยกูรู้ว่ากูเองมันไม่รู้เรื่องกูนาเนื้อเพลง พอเดี๋ยวเหนื่อยละกู
บีปะวันนี้
ว้าย
บี
หืม
ไหนบอกลาคนในหัวสิ
อ๋อจะไปแล้วใช่ไหม
ใช่
บายบายฝันดีนะครับ พรุ่งนี้ไม่อยู่เดี๋ยวจะเป็นเด็กดีแล้วไว้เจอกันวันถัดไปครับบายบายจุ๊บ ไงได้อยู่ปะหรือว่าต้องพูดว่าอะไรเหรอ
โอเค ได้อยู่
ได้อยู่อะ
ใช่แต่เขาอะ บอกวันที่เขาด้วย
ฝันดีเหรอ ฝันดีนะครับนอนห่มผ้าด้วยดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับเช่นกันครับ ยุหมิงด้วย นี่
เจ้าแหม่ง <laughs>
<laughs>
อ่ะจุ๊บ หมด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 
นี่ ไหน
จุ๊บ
โอเค
โอเค
ขอให้ฝันดี
ฝันดีอยู่แล้ว
กับบีก็เช่นกันนะ ตื่นมาก็อย่าลืมหาอะไรกินด้วยล่ะ
ครับ โตแล้ว
โอเค
ครับบ๊ายบายครับ
ไว้เจอกัน
เจอกันครับ
ถ้าไหวก็อาจจะแบบมาก็ได้แต่คืออาจจะแบบ มาเช้าเช้าแหละมั้ง โอเคไหม
พักผ่อนเยอะๆครับดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ครับ
เราด้วยเราก็พักผ่อนบ้างไม่จำเป็นที่จะต้องรอคนอื่น
โตแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ยังไม่ได้กอดเลย
โอเค
ขอกอดหน่อย กอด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 
เอาไหม มัน
หมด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 
ง่า
บายบายเจอกันครับ
อืมอ่ะ เจอกันครับ
<laughs> เจอกันครับบ๊ายบายครับ